สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ป ห้า วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทบทวนและสรุป เรื่องวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวนะคะ ในเรื่องนี้จะอยู่ในหน่วยที่สี่ หน่วยที่สี่ก็จะมีวัฏจักรน้ำกับวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาว หน่วยที่สี่จะเป็นเรื่องของวัฏจักรนะคะ วันนี้เรามาสรุปในเรื่องวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวกันในเรื่องนี้จะมีตัวชี้วัดอยู่สองตัวก็คือนักเรียนจะต้องเปรียบเทียบความแตกต่างของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์จากแบบจำลองได้เราเคยได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะและเรื่องที่สองก็คือนักเรียนจะต้องใช้แผนที่ดาวระบุตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้า และอธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าในรอบปีได้นะคะ ไปดูทบทวนในเรื่องแรกก็คือเรื่องของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์จำได้ไหมว่าดาวฤกษ์และดาวเคราะห์มีความแตกต่างกันมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะไปดูความแตกต่างระหว่างสองดาวนี้ระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ ไปดูอันแรกดาวฤกษ์ก็คือดาวฤกษ์จะเป็นดาวที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ที่เขาเป็นแหล่งกำเนิดแสงเพราะว่าดาวฤกษ์จะมีแสงสว่างอยู่ในตัวเองนะคะเขาก็เลยเป็นแหล่งกำเนิดแสงให้เรานั่นเองให้กับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนั่นเองอ่ะต่อไป มองเห็นเป็นจุดสว่างมีแสงระยิบระยับแล้วก็กระพริบตลอดเวลาที่เราเวลาที่เราเงยหน้าขึ้นไปดูดาวบนท้องฟ้าเนี่ยถ้าเป็นดาวฤกษ์เขาจะมีแสงกระพริบกระพริบอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัวอย่างของดาวฤกษ์ก็ตัวอย่างเช่นดวงอาทิตย์ดาวเหนือเรารู้จักดาวเหนือแล้วใช่ไหมดาวเหนือมีความสำคัญยังไงดาวเหนือใครจำได้บ้าง มีในข้อสอบด้วยนะดาวเหนือมีความสำคัญยังไงลูก
บอกทิศครับ
บอกทีค่ะ
ดาวเหนือเป็นดาวที่สามารถบอกทิศทางเราได้ในเวลากลางคืนใช่ไหมคะอ่าถ้าเวลากลางคืนเราไม่สามารถอยู่กลางป่าหรืออยู่กลางทะเล
นะ
เราไม่สามารถที่จะรู้ทิศทางได้เราก็จะอาศัย ดาวเหนือนี่แหละถ้าเราหาดาวเหนือเจอเราก็จะรู้แล้วว่าทิศที่ดาวเหนือขึ้นเนี่ยคือทิศเหนือใช่ไหมคะอ่าดังนั้นแล้วทิศอื่นๆเราก็จะทราบตามมาถ้าเรารู้ทิศเหนือแล้วนะคะ ต่อไป ดาวเคราะห์ความแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ดาวเคราะห์เมื่อกี้นี้ดาวฤกษ์เป็นแหล่งกำเนิดแสงฉะนั้นแล้วดาวเคราะห์ก็จะไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ดาวฤกษ์มีแสงสว่างในตัวเองดาวเคราะห์ก็จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะต้องอาศัยแสงจากอะไรลูก
เห็นปะ
ดาวเคราะห์ต้องอาศัยแสงจากอะไร
ดวงดวงอาทิตย์ค่ะ
อ่าอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมคะทำให้เวลาที่เรายืนอยู่บนโลกเนี่ยเราสามารถมองเห็นดาวดวงอื่นๆได้ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆได้โดยอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองสะท้อนมายังตาเรานะคะอ่าแสงแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะส่องไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆแล้วก็สะท้อนมายังตาเรานั่นเองทำให้เรามองเห็นดาวเคราะห์ดวงอื่นๆดาวเคราะห์ดวงใดบ้างที่เราสามารถมองเห็นได้เมื่อเรายืนอยู่บนโลกจำได้ไหม
ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ครับ
ดาว
ดาวศุกร์อ่าดาวศุกร์มองเห็นชัดเจนและมองเห็นได้ทุกคืนเพราะว่าอยู่ใกล้กับโลกใช่ไหมแล้วเราสามารถมองเห็นอะไรได้อีกดาวอะไรได้อีก
ดาวพุธ ดาวอัง
ดวงนี้คือดาวอะไรอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์จำได้ไหม
คารดาว พฤหัส
พุธครับ
ดาวอะไรลูก
พุธดาวพุธครับ
ดาวพุธอ่า
ดาวพุธค่ะ
ดาวพุธถัดมาคือดาว
อังคาร
ฮะดาวพุธ
ดาวศุกร์ค่ะ
ถัดมาคือดาวศุกร์ใช่ไหมถัดมาคือโลกและถัดจากโลกก็คือคือ
ศุกร์ครับ
ฮะถัดจากโลก
ดาวอังคารค่ะ
ดาวอังคารถัดจากดาวอังคารคืออะไรดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสค่ะ
อ่าดาวเคราะห์คือดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะก็คือดาวพฤหัสใช่ไหมต่อไปถัดจากดาวพฤหัสคือ
พฤหัส
ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ค่ะ
ดาวเสาร์ถัดจากดาวเสาร์คือ
เสาร์ครับ
ดาวยูเรนัส
ยูเรนัสและสุดท้ายก็คืออะไรคะ
ดาวเนปจูน
เน
ดาวเนปจูน
ค่ะ
เนปจูนอ่าบางคนยังไล่ลำดับไม่ถูกเลยใช่ไหมว่าดาวเคราะห์ดวงไหนมาก่อนแล้วดาวเคราะห์ดวงไหนอยู่ใกล้กับดาวเคราะห์อะไรบ้างนะคะนักเรียนต้องกลับไปดูนะคะอ่าอันเนี้ยเราเคยผ่านมาตอนป สี่ แล้วนะคะป ห้า ครูก็ทบทวนให้ไปแล้วเรียนไปอีกรอบนึงแล้ววันนี้ถามยังมีบางคนยังตอบไม่ได้เลยอ่ะมาดูดาวที่เราสามารถมองเห็นได้เวลาที่ยืนบนโลกมีดาวอะไรบ้างแล้วสรุปมีดาวอะไรบ้างที่เรามองเห็นมีในข้อสอบด้วยนะ
ดาวศุกร์ครับ
ดาวเสาร์
โนเหรอ
อ่ามองเห็นดาวศุกร์มองเห็นดาวพุธ มองเห็นดาวอะไรได้อีก
วิญญาณ
อังคาร
ดาวอังคารดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะเวลาที่ดาวเหล่านี้โคจรมาอยู่ใกล้กับโลกเราจะสามารถมองเห็นได้แต่ดาวศุกร์เนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ทุกวันนะคะอ่าส่วนดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ไหมคะ
การปิดขวดยาไม่แน่นมันจะ
ไม่ได้ครับ
มองเห็นได้ไหมเออมองเห็นไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ค่ะ
ตอนยาระเหยไปหมดยา
เพราะอะไรลูก
เพราะมันอยู่ไกล
ตัว
เพราะอะไรลูก
จากโลกมากครับ
ใช่เพราะว่าสองดวงนี้เขาอยู่ไกลจากโลกมากเราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะคะอ่า
จะปิดไม่แน่น ที่อะไรวะละเหยบ้าอะไรละเหยไม่เป็นหรอกละเหยมันก็จะหายไปเลยละลายไปเองอ่ะแมลงเข้า
บอกเห็นไหมดาวพุธดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร
ถ้า ถ้าลืมกินยาแล้ว
คุณครูครับเหมือนเหมือนผมเคยเห็นดาวพฤหัสมาก่อนนะครับตอนที่
ออก
เคยเห็นไหมคะอ่ามันจะมีปรากฏการณ์ที่ดาว
ผมอยู่กรุงเทพ ผมเคยเห็นดาว
อะไร
มัน
ดาวศุกร์
เป็นปี
ดาวอังคารดาวพฤหัสหรือไม่ก็ดาวเสาร์ที่เขาจะมาเรียงตัวกันให้เราเห็นในคืนที่พระจันทร์เป็นยังไง เป็นพระจันทร์เสี้ยว
บอก
เคยเห็นพระจันทร์เสี้ยวไหม
เคยครับ
เคยค่ะ
ปรากฏการณ์พระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้มก็จะมีอะไรที่มาดาวอะไรที่มาเรียงตัวกัน
ละเหย
ดาวอะไรลูก
ไม่รู้มันคือแบบมันจะแบบละลายแบบมันละลายหรือมันหาย
มีดาวพุธใช่ไหมกับดาวศุกร์ใช่ไหมพระจันทร์ยิ้มอ่า ต่อไปไปดูกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้า
ละลายก็ ยาน้ำ
ผมขอปิดเสียงแป๊บนึง
จริงด้วยเนี่ย
กลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเขาบอกว่าเมื่อเราสังเกตดาวบางกลุ่มแล้วลากเส้นเชื่อมโยงดาวฤกษ์แต่ละดวงเข้าด้วยกันเนี่ย โดยใช้จินตนาการของเราจะพบว่ากลุ่มดาวฤกษ์แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันซึ่งดาวฤกษ์แต่ละกลุ่มก็จะมีการเรียงตัวของดาวฤกษ์อย่างคงที่อย่างคงที่หมายหมายถึงอะไรก็คือ เวลาสมมุติกลุ่มดาวค้างคาวเขาก็จะมีรูปร่างเป็นตัว เอ็ม ใช่ไหมอ่าในแต่ละคืนเขาก็จะขึ้นมาคงที่ก็คือเป็นรูปร่างของตัว เอ็ม แบบนี้เหมือนกันในทุกๆคืนนะคะจึงทำให้เนี่ยมีรูปร่างเหมือนเดิมทุกคืน ตัวอย่างเช่นดาวฤกษ์ดังภาพไปดูซิอ่าอันแรกคือกลุ่มดาวนายพรานในทุกๆคืน ก็จะปรากฏกลุ่มดาวนายพรานและดาวฤกษ์ต่างๆก็จะเรียงตัวกันอยู่แบบนี้ทุกคืนนะคะ ต่อไปคือกลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวหมีใหญ่ก็จะมีดาวฤกษ์ที่สำคัญประกอบอยู่ด้วยคือดาวอะไรนั่นเอง ดาวอะไรคะ ดาวฤกษ์อะไรที่สำคัญที่อยู่ในกลุ่มดาวหมีใหญ่
กลุ่มดาวหมี
จำได้ไหม ดาวอะไร ดาวอะไรที่บอก
ดาวเหนือครับ
ดาวเหนือค่ะ
ทิศทางอ่าดาวเหนือใช่ไหมดาวเหนือจะเป็นดาวฤกษ์ ที่สว่างที่สุดและสำคัญในการในเรื่องของการบอกทิศทางนะคะอยู่ในเป็นองค์ประกอบอยู่ในกลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองเหมือนที่ครูเคยบอกว่าถ้าเราจะหาทิศทางเนี่ย เราจะหาดาวเหนือเนี่ยเราจะต้องหากลุ่มดาวนี้ให้เจอใช่ไหมต้องหากลุ่มดาวหมีใหญ่กลุ่มดาวหมีเล็กให้เจอ ต่อไปไปดูการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์ เขาบอกว่าเราสามารถมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นจากขอบฟ้าทางไหน กลุ่มดาวฤกษ์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางไหนคะทิศอะไร
ทิศตะวันตก
ทิศอะไรลูก จากทิศอะไรมีในข้อสอบด้วย
เหนือครับ
ฮะ
ตะวัน
ตะวันออก
กลุ่มดาวฤกษ์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศอะไร
ตะวันออกครับ
ทิศตะวัน ออก
อ่าทิศตะวันออกใช่ไหมขึ้นและตกเหมือนกันกับพระอาทิตย์เหมือนกันกับดวงอาทิตย์ก็คือขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเนี่ยก็คือตกลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตกเหมือนกันกับพระอาทิตย์เห็นไหมคะเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่ามันขึ้นและตกเช่นเดียวกันกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ซึ่งกลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆจะมีเส้นทางการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนอ่ะเพียงแค่ว่ากลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยมันจะขึ้นตอน
ออกแล้วตะวัน
ตอนไหน
กลางคืนครับ
อ่าตอนกลางคืนตอนหัวค่ำแต่ดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะขึ้นตอนไหน
ตอนเช้าค่ะ
เช้าเช้าครับ
ขึ้นตอนเช้าใช่ไหมอ่ากลุ่มดาวฤกษ์ก็จะขึ้นตอนช่วงหัวค่ำตอนกลางคืนแล้วก็ไปตกตอนเช้าส่วนทางกันกับพระอาทิตย์พระอาทิตย์จะขึ้นตอนเช้าและตกตอนกลางคืนนั่นเองตกตอนเย็นอ่าตอนหัวค่ำ
ตอน
กลุ่มดาวหมีใหญ่เวลาที่เราลากเส้นไปมันก็จะเกิดเป็นรูปร่างของกลุ่มดาวให้เราเห็น ตามจินตนาการเรา การบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์การสังเกตเพื่อบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์ เราสามารถทำได้โดยการใช้ใช้อะไรลูก อุปกรณ์ที่เราใช้ในการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์
เข็มทิศ
จะใช้อะไรคะ
เข็มทิศ
แผนที่ดาวค่ะ
อ่าแผนที่ดาวนะคะเป็นแผนที่ดาวแบบหมุนซึ่งก็จะบอกชื่อและตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆเนี่ยเป็นมุมทิศและมุมเงยได้เหมือนที่เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ เคยทบทวนให้ใช่ไหมคะว่าในแผนที่ดาวเนี่ยมันจะมีกลุ่มดาวแล้วก็เวลาที่เราหมุนให้ตรงวันที่กับเวลาที่เราต้องการจะดูเนี่ยกลุ่มดาวมันก็จะขึ้นมาให้ใช่ไหมตามมุมทิศที่เท่าไหร่มุมเงยที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นแผนที่ดาวแผนที่ดาวก็จะมีสองฝั่งก็คือเป็นแผนที่ดาวด้านทิศเหนือ กับแผนที่ดาวด้านทิศใต้อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ที่โรงเรียนมีอยู่ใช่ไหม เหมือนที่ในแบบฝึกหัดนะคะในใบงานที่คุณครูให้ทำมันก็จะประกอบไปด้วยนี่อันนี้คือกลุ่มดาว กลุ่มดาวก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะสองอัน วันที่และเดือนวันที่และเดือนก็จะอยู่ขอบนอกสเกลมีสเกลบอกอยู่มีเดือนแล้วก็มีตัวเลขบอกวันที่นะคะ มีอะไรอีกอ่ามีเส้นแสดงค่ามุมเงยเส้นแสดงค่ามุมเงยก็คือเส้นในแนวนอนแบบนี้อ่า แล้วก็จะมีเส้นแสดงค่ามุมทิศก็คือเส้นที่อยู่ในแนวตั้งเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ตรงนี้ว่าทิศอะไรมีค่ามุมทิศเท่ากับเท่าไหร่เขียนกำกับไว้ด้วยเห็นไหมทั้งสองฝั่งสังเกตแผนที่ดาวถ้าเป็นฝั่งทางด้านทิศเหนือ ก็จะเป็นรูปของเนี่ยหน้ายิ้ม หน้ายิ้มก็คือเป็นแบบนี้เว้าลงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นแผนที่ดาวในด้านทิศใต้ก็จะเป็นรูปหน้าบึ้งหน้าบึ้งก็คืออะไรเนี่ยหน้าโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวเลขบอกเวลาก็จะเป็นเส้นที่อยู่ข้างใน บนแผ่นสีน้ำเงินเป็นเส้นสีขาวเห็นไหมคะ มีตัวเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบสี่บอกไว้ก็คือเวลาหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาฬิกาก็คือเวลา เท่าไหร่คะ
วิทยาศาสตร์
ยี่สิบสี่นาฬิกาคือเวลาอ่าเที่ยงคืน
เที่ยงคืนค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกอันดับความสว่างเป็น กลมๆอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกลมๆดวงใหญ่ก็แสดงว่ามีความสว่างมากหรือน้อยดาวดวงนั้นมีความสว่างมากหรือน้อย
มากค่ะ
อ่ามีความสว่างมากใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยในในใน ในตรงที่มีกลุ่มดาวอยู่เห็นไหมเขาจะมีจุดๆไว้เนี่ยเป็นกลมๆแทน กลุ่มดาวต่างๆแทนดาวฤกษ์ดวงต่างๆถ้าเป็นจุดใหญ่ๆแบบนี้แสดงว่าดาวฤกษ์ดวงนั้นเนี่ยมีความสว่างมากนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะมีสัญลักษณ์อื่นๆบอกไว้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของแผนที่ดาว องค์ประกอบของแผนที่ดาวนะคะ ต่อไป การบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์มาดูวิธีการใช้แผนที่ดาวนะคะ วิธีที่หนึ่งอันดับแรกก็คือให้เราหมุนแผนที่ดาวในวันที่และเดือนให้ตรงกับวันที่และเวลาที่เราต้องการจะดูดาว ขั้นตอนที่สองเมื่อต้องการดูดาวด้านทิศเหนือ ก็ให้เราหันแผนที่ดาวด้านทิศเหนือแล้วก็หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก ขวามือก็จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ จากนั้นให้เรายกแผนที่ดาวขึ้นเหนือศีรษะ ให้ทิศของแผนที่ดาวเนี่ยตรงกับทิศของท้องฟ้าจริง แล้วมองแผนที่ดาวตามทิศและค่ามุมเงยที่ระบุไว้ในแผนที่ดาวนะคะ ถ้าในแผนที่ดาวเขาบอกมุมเงย เท่าไหร่เราก็ เงยหน้าขึ้นไปเท่านั้นเราสามารถทำไมหามุมเงยได้แล้วใช่ไหมโดยการใช้สัญลักษณ์มือสมมุติว่าในแผนที่ดาวเขาบอกว่ากลุ่มดาวนี้อยู่ในมุมเงยที่สามสิบองศาอ่ะเราก็แหงนหน้าขึ้นไปมากหรือน้อยถ้าถ้าสามสิบองศา ต้องเงยหน้ามากหรือน้อยลูก สามสิบองศาเนี่ย
น้อยครับ
น้อยค่ะ
อ่าน้อยใช่ไหมไม่ต้องเงยขึ้นไปเยอะก็จะใช้กำปั้นวิธีการง่ายๆก็คือกำปั้นต่อกันสามครั้งเนี่ยก็จะประมาณแค่นี้เองใช่ไหมหรือวิธีอีกหนึ่งวิธีก็คือใช้อะไร ใช้สิบห้าองศานิ้วชี้กับนิ้วก้อยใช่ไหมต่อกันขึ้นไปสองครั้งแบบนี้ก็จะได้มุมเงยที่สามสิบองศาเนาะอ่าต่อไปสุดท้ายแล้วเราก็มองท้องฟ้าจริงแล้วก็เปรียบเทียบกับแผนที่ดาวดูซิว่า กลุ่มดาวจากท้องฟ้าจริงกับกลุ่มดาวที่ปรากฏขึ้นในแผนที่ดาวเนี่ยมันตรงกันไหมมันใช่กลุ่มดาวกลุ่มเดียวกันไหมอ่าใครเขียนนภัสสร อ่ะ ต่อไปไปดูการกำหนดค่ามุมทิศและการประมาณค่าของมุมเงย เราเรียนไปแล้วใช่ไหมมุมทิศกับมุมเงยเนี่ยมุมทิศก็ มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบองศาวนไปตามเข็มนาฬิกาก็คือเริ่มจากทิศเหนือแล้ววนไปหาทิศตะวันออกเป็นเก้าสิบองศาใช่ไหมแล้วก็วนไปทิศใต้ไปทิศตะวันตกมาจบอีกหนึ่งรอบที่ทิศเหนือนะคะ ทิศใต้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาตะวันตกสองร้อยเจ็ดสิบองศา และกลับมาทิศเหนืออีกหนึ่งรอบก็คือจบที่สามร้อยหกสิบองศานั่นเองอ่ามุมค่ามุมทิศจะมีค่าสูงสุดที่สามร้อยหกสิบองศามาดูค่ามุมเงยค่ามุมเงยก็จะเริ่มต้นที่ศูนย์องศาและสูงสุดที่เก้าสิบองศานะคะ
อย่าพูด
นี่การหาการหาทิศโดยใช้เข็มทิศครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมอ่าให้เราหมุน วางวางเข็มทิศในแนวราบแล้วก็หมุนให้เนี่ยไอ้ตรงลูกศรสีแดงๆให้ไปตรงกับตัว N ตัว N ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์แสดงทิศอะไรลูก แสดงทิศอะไรคะ
ทิศเหนือค่ะ
ทิศเหนือใช่ไหมอ่าถ้ามันหมุนไปตรงกับตัว N ทางไหนเนี่ยหมุนให้ตัว N ตัว N เนี่ยไปตรงกับไอ้ไอ้ลูกศรตรงนี้แสดงว่าทางนั้นเนี่ยคือทิศเหนือและเราก็จะสามารถหาทิศอื่นๆได้นะคะ อันนี้คือการหาค่าของมุมเงยซึ่งเราเคยทำไปแล้วเนาะนิ้วก้อยก็คือหนึ่งองศา แต่วันนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ครูไม่ได้บอกอันนี้ใช่ไหมสองจุดห้า แล้วก็ห้าองศาสามนิ้วสิบองศาก็คือกำปั้นสิบห้านิ้วชี้กับนิ้วก้อยแล้วก็ยี่สิบสองนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอันนี้คือการประมาณค่าของมุมเงยนะคะ จบแล้ว ในเรื่องของวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวในวันนี้ ยากไหม แบบทดสอบมีแค่สิบข้อคิดว่าเราจะสามารถทำได้ไหม จากที่ครูทบทวนให้อ่าข้อสอบไม่ยากเลยแล้วบางข้อก็จะเป็น
ได้ค่ะ
ข้อสอบที่แบบคำตอบที่แบบคล้ายๆกันนะคะอ่าแล้วครูก็เน้นย้ำไปให้แล้วด้วยว่าข้อไหนที่มีออกสอบเนาะ
คุณครูครับแล้วคุณครูจะส่งลิงก์ใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวออกจากห้องแล้วเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้อีกหนึ่งรอบหรือใครที่ไม่เข้าลิงก์ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ในใบงานในคำชี้แจงภาระงานที่ส่งให้ในไลน์กลุ่มก็จะมี คิว อาร์ Code ให้อยู่นักเรียนสามารถสแกนเข้าไปแล้วเข้าไปทำได้แต่เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้อีกรอบหนึ่งเพื่อความสะดวกนะคะกดลิงก์เข้าไปแล้วก็สามารถเข้าไปทำได้เลยมีแค่สิบข้อเองนักเรียนเข้าไปทำกันนะคะ สามารถเข้าไปทำได้แค่หนึ่งรอบฉะนั้นแล้วดูคำตอบให้ดีๆแล้วค่อยตอบนะคะสามารถ ไปย้อนดู หรือเข้าไปดูในหนังสือได้อนุญาตให้ดูเปิดหนังสือดูได้ในหนังสือก็จะมีหมดทุกอย่าง ที่อยู่ในข้อสอบโอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
วรพงศ์วรพงศ์ ทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่านั่งเรียนเมื่อยไหมลูกบิดใหญ่เลย
เมื่อยครับ
เมื่อยโอ้ครูนั่งสอนครูยังไม่เมื่อยเลย อ่ะสรุปแล้ววันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะสวัสดีค่ะ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ